ยาวไหม
ช้างมีกี่ตัวที่เจอเมื่อกี้นี่
หนึ่งสอง
ตัวใหญ่ไหม
สองตัวสองตัว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรช้าง
Elephant
ฮะ
Elephant
อะไรนะ
Elephant
elephant โอ้ยทำไมเก่งจังเลยอะ วันนี้จะกินข้าวกับอะไร
ไก่สี
ใครทำให้กิน
แม่ขอสามชาติไง
แม่ทำให้กินอร่อยไหม
อร่อย
ฝีมือแม่เล็กอร่อยใช่ไหมคะ
ด้วย แล้วก็หอม
กรอบๆหอมๆเลย
แล้วกระดูกอ่ะเอากระดูกออกก่อนแล้วก็กินเลย
กินอะไรอ่ะ
กินไงทุกสีไง
เหรอ
แม่ รู้ว่ามีเชื้อโรคในจมูก
จ๋า เหรอ
ที่ดังไงมีเชื้อ
ขี้ดังแกะออกขี้มูก
ที่ดังกลายเป็นสีขาวเลย
เหรอคะ
กลายเป็นน้ำพลอย
สุบขี้มูกทำไง
กลายเป็นสีขาว หายใจไม่ออกกลายเป็นสีขาวเลย
<laughs>
กลายเป็นเชื้อโรคเลย
พูดไปเลยเลย
บ้า แม่ หนูไม่ตบหน้านะ
เดี๋ยวนะ
หนูไม่ตบหน้านะ
ตบหน้าใคร
ตบหน้าแพ่
ตบทำไมอ่ะ
หนูไม่ตบนะไม่ เว้ย
โอ้ยอย่าทำตัวเองสิ มากินไก่ทอด KFC กับน้ำพลอยนะคะ วันนี้ทอดกรอบๆนัวๆกับข้าวสวยร้อนๆจ้า มาทานด้วยกันนะคะทุกคน น้องกินข้าวกับหยังอะ
กันพี่
แซ่บบ่
ค่ะ
<laughs> อิ่มแห้ง อีหยังแม่ เอาข้าวใส่น้ำลูกผลน่ะกินแต่ตอนค่ะแม่บ่เบิ่งข้าวก็บ่ได้กิน
มันอร่อย
อร่อย ดีจัง
ของคนอื่นได้เยอะไหมไก่ KFC
ก็ไม่รู้สิคะ
ฮะ
ได้เยอะตามราคา